สวัสดีครับผมกลับมาแล้วครับกับเล่า Saint Seiya Lost Canvas อาวุธสุดกล้าแกร่งนะครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้สูญเสียสตาชิทาเลียชิจิฟอร์สไปแล้วนะครับแล้วก็ชิจิฟอร์สกับอาชิออนและก็เรกูลัสนะครับใช้ท่าอาเทนาเอ็กคลาเมชั่นเพื่อเปิดประตูและตัวของ ชิจิฟอร์สเนี่ยก็ได้สูญเสียชีวิตที่ตรงนั้นไปเป็นการเปิดทางให้กับ เหล่า คนรุ่นใหม่นะครับได้เดินทางไปต่อ จากเรือนะครับเรือความหวังของเราเนี่ยตัวอาเทนาเองก็ยังอยู่บนเรือความหวังครับแล้วก็ได้เดินทางไปต่อครับผมซึ่งพอเราเดินทางไปเสร็จเนี่ยตัวเทนมะเองครับก็จะทิ้งให้อาเทนาเนี่ย ค่อนข้างหยุดคิดอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะครับแล้วทีเนี้ยมันจะมีบทคุยเล่นกันระหว่างตัวเทนมะยูซึริฮะและก็ยาโตะนะครับซึ่งทั้ง3คนก็บอกทำไมไม่ไปแบบทั้งสองคนแบบบอกว่าทำไมเทนมะไม่ไปคุยอาเทนาล่ะคือแบบเหมือนแบบเป็นทิ้งช่องว่างให้อาเทนาแบบนะก็ได้อยู่คนเดียวบ้างอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตัวยาโตะมีซีนคุยเล่นกันครับตัวยาโตะจะคุยเล่นเนี่ยเทนมะอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับแล้วก็ เรือก็จะเข้าไปในปราสาทที่2นะครับเป็นด่านที่2นี่แหละ เทนมะนะครับผมได้เข้าไปนะแล้วก็รู้สึกเหมือนมีเสียงเรียกครับจากใครบางคนพยายามจะให้หันกลับมาครับก็เป็นเสียงแบบเสียงจากคนที่ตายบ้างอะไรเงี้ยพยายามจะเรียกให้เทนมะหันกลับมาในระหว่างที่เทนมะกำลังจะหันกลับมาครับยาโตะเนี่ยได้เอามือทั้งสองข้างของตัวเองอ่ะจับหน้าเทมมะให้หันไปข้างหน้าครับแล้วบอกแล้วก็พูดอย่าหันกลับมานะ แล้วแบบแล้วก็หลังจากคำพูดนั้นอ่ะซึ่ง ตัวยาโตะเองอ่ะก็บอกว่าเอาตรงๆไม่รอดครับ เพราะว่าพอสิ้นเสียงหรือสิ้นเสียงคนเรียกอะไรเสร็จปุ๊บนะครับหมอกจางอะไรต่างๆนานาไปเรียบร้อยเนี่ย พอเทมมะหันกลับมาเนี่ยในสภาพที่ยาโตะจับหน้าไว้อยู่อะแต่ว่ามันไม่ได้จับแน่นไง พอมันจับแบบประคองแบบอย่าให้หันกลับมาเฉยๆอะ หันกลับมาทุกคนบนเรือณตอนนั้นที่อยู่นะครับพวก Bronze Saint Silver Saint อะไรพวกนี้กลายเป็นหินไปหมดแล้วนะครับซึ่ง มันเป็นฝีมือของคนที่เฝ้าด่านที่2ครับคนที่เฝ้าด่านที่2เนี่ยนะครับก็จะปรากฏตัวขึ้นมาก็คืออาเครอนนะก็อาเครอนจริงๆมันเป็นคนแจวเรือครับถ้าใครตามตำนานพวกกรีกพวกโรมันอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีตำนานที่แบบมีคน พายเรือข้ามแม่น้ำในนรกเนี่ย แล้วก็ถ้าเราจะข้ามแม่น้ำไปโดยที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเราต้องจ่ายเป็นเหรียญทองเป็นติดกันที่เขาเรียกว่าติดสินบนคนเรือเนี่ยแหละก็คือมาจากอาเครอนนี่แหละ เราขอเรียกไอ้คนเรือนะครับนะซึ่งมันชื่ออาเครอนนะครับไอ้ตัวเนี้ยก็มาปุ๊บแล้วเริ่มจากการครับเริ่มจากการแบบคือพยายามจะจัดการคือบนนั้นอ่ะมันกลายเป็นหินหมดแล้วแหละติการก็คือตีให้แตกก็ตายห่ากันหมดแล้วนะครับทีเนี้ยเทนมะก็ได้รู้สึกถึงว่าแบบไอ้นี่มาปุ๊บแล้วก็พยายามโจมตีไปใส่ที่อาเครอนและอาเครอนจริงๆเทนมะสู้ไม่ได้หรอกอาเครอนคือฝีมือพอๆกับสฟิงค์หรือพอพวกสามตีทูตเลยนะครับก็ทำให้เทนมะเนี่ยสู้ไม่ได้หลังจากนั้นครับอาเทนาก็ปรากฏตัวออกมาครับซึ่งอาเทนาเนี่ยมาพร้อมกับโกเซนที่ยังเหลือชีวิตอีก2คนนะครับนั่นคือชิออนนะครับแอเรียชิออนกับเลโอเลกูลัสนะครับซึ่ง ตัวของอาเครอนเองอ่ะ แม่งก็รู้แล้วแหละว่า โอเค กูไม่ควรหรอกที่จะมาสู้กับโกเซน2ต่อ1อย่างนี้นะครับนะถึงจะเป็นตัวเองเป็น Specter ที่เก่งก็ตามแต่ก็ไม่ควรไปสู้อยู่ดีอ่ะเสร็จปุ๊บอาเครอนบอกอย่างไรก็ได้นะครับเดี๋ยวไอ้เรือเนี่ยเรือความหวังเนี่ยมันกำลังจะจมนะแล้วก็เดี๋ยวตัวมันเนี่ยถ้าจะข้ามแม่น้ำนี้ไปให้ได้เนี่ยคือมันมีหน้าที่พายเรือมันพายเรือไปให้ได้นะแล้วก็คือเอาง่ายๆครับฝั่งอาเทนาก็คือบังคับให้อาเครอนหรือไอ้คนพายเรือเนี่ย พายไปให้นะพอพายไปได้สักพักครับ ไประหว่างทางเนี่ย อาเครอนก็บอกมาส่งแค่นี้แหละ ถามเอ้าพวกคนอื่นถามทำไมแบบส่งแค่นี้ไหนบอกจะพาไปส่งอะไรเงี้ยอาเครอนก็บอกกับมาว่า ลองคิดดูบ้างดีว่าแบบเนี่ยมันเป็น Specter มันมาช่วยแบบฝั่งเซนอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ตัวมันมีปัญหานะนี่ก็คือแบบช่วยมามากพอแล้วนะคือเอาง่ายๆครับฝั่งเซนไม่ยอมติดสินบนคนเรือแค่นั้นเองนะครับทีนี้บอกจะไปช่วยจะไปส่งก็ได้นะแต่ขอของมีค่าหน่อยได้ไหม นั่นก็คือผมของอาเทนานั่นเองนะครับซึ่ง อาเครอนนะครับไอคนเรือเนี่ยก็เลยขอผมมันนั้นมาครับอาเทนาบอกได้จริงๆอ่ะพวกโกเซนทั้งสองคนกับเทนมาก็ไม่อยากจะให้อ่ะนะแต่ว่าก็โอเคอาเทนาพูดว่าจะให้ก็ให้ครับพออาเทนาตัดผมตัวเองให้อาเครอนปุ๊บนะครับไอคนเรือเนี่ยมันก็เอาผมอะครับของอาเทนาเนี่ย ไปให้ฮาเดสเลยฮาเดสที่กำลังวาดรูปอยู่ครับแน่นอนครับพอให้ปุ๊บฮาเดสปิดผนึกอาเทนาทันทีครับปิดผนึกในที่นี้คือผนึกพลังนะไม่ใช่แบบปิดผนึกจนตัวอาเทนาออกมาไม่ได้ทำให้อาเทนาเนี่ยกลับกลายเป็นหญิงสาวปกตินะซึ่ง เอาจริงๆครับพอให้ผมอะไรเสร็จเนี่ยไออาเครอนเนี่ยแม่งก็ทำตามสัญญานะคือมันค่อนข้างจะเป็นคนที่ทำตามสัญญาได้ดีเลยแหละก็คือว่ามันเอาเซนต์นะครับทั้ง3คนเนี่ยตัวเซนต์2คนเทนมะแล้วก็อาเทนาเนี่ยไปส่งถึงฝั่งครับแล้วก็จบที่ชั้น2เนี่ยไปได้นะก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ทำตามสัญญาได้ดีมากแต่ต้องติดสินบนเหมือนหนึ่งไอ้ตัวนี้นะแต่ปุ๊บกลับมาครับที่ตัวของ แพนโดล่านะครับตัวแพนโดล่าเองเนี่ย ก็มายืนดูรูปภาพครับของ อาเทนานะครับแล้วก็สะใจนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าหลังจากที่เราเล่าเรื่องนี้มาเนี่ยตัวของแพนโดล่ากับอาเทนามันตีฝีปากกันหลายรอบมากนะครับทั้งคู่ค่อนข้างจะเป็นไม้เหมือไม้เมากันนิดหนึ่งก็แบบแบบสะใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลังนั้นเนี่ยก็คือเหมือนว่าประมาณว่าเนี่ยเรื่องนี้มันยังไม่จบนะครับแล้วก็ตัดกลับมาครับที่ตัวของราดาแมนติสนะครับตัวของราดาแมนติสเนี่ย หลังจากที่รอดออกมาได้จาก ในที่แอตแลนติสนะครับแล้วก็โดนพลังของสกอร์เปียนคาเดียเนี่ยจิ้มเข้าไปทำให้หัวใจถูกไหม้ตลอดเวลานะแล้วก็กลับมาอีกปุ๊บมาถูกลองใจด้วยสฟิงค์อีกที่ควักหัวใจออกมาเนี่ยไอตัวของราดาแมนติสเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวเองอ่ะก็ปวดแสบปวดร้อนกับไอสิ่งที่คาเดียทำทิ้งเอาไว้นั่นแหละก็คือหัวใจมันไหม้แล้วก็มันจะพยายามอาละวาดตลอดเวลาคือมันไม่ได้อาละวาดหรอกมันคือมันเจ็บอ่ะมันทรมานพยายามจะทรมานตลอดเวลาครับซึ่ง ทั้งสองมันตัวราดาแมนติสมันจะมี Specter ที่ขึ้นตรงกับราดาแมนติสและแม่งเสือกภักดีกับราดาแมนติสมากๆอยู่สองคนที่โผล่มาในตอนนี้นะนั่นก็คือฮาปี้นะครับแล้วก็อีกตัวนี้ก็คือบาซิลิสนะครับซึ่งมันเป็นชื่อชุดเกราะชื่ออื่นขอข้ามไปเราจำไม่ได้นะครับว่ามันชื่ออะไรกันแน่ทั้งสองตัวนี้ก็อยู่นะครับแล้วก็รับคำสั่งจากราดาแมนติสเนี่ย ให้ไปที่ Sanctuary ครับเพื่อ ไปขวางไม่ให้ไลบ้าเนี่ยเอา ไปเรียกว่าไปขวางแย่งชิงของจากไลบ้าดีกว่าต้องพูดอย่างนี้นะครับเป็นคำสั่งของราดาแมนติส ตัดกลับมาครับที่ไลบ้าโดโกนะครับถ้าจำกันได้เนี่ยไลบ้าโดโกเนี่ยฟื้นขึ้นมานะครับแล้วมาอยู่บนเกาะคานอนจาก part ที่แล้วพอโดโกฟื้นขึ้นมาเสร็จปุ๊บ ก็มี ตัวของนะครับเดฟเทลอสเนี่ยก็ให้ตัวของโดโกเนี่ย เอาเลือดนะครับของอาเทนาองค์ที่แล้วเนี่ยมาที่ Sanctuary และเป็นภารกิจที่ค่อนข้างสำคัญมากครับซึ่งโดโกเนี่ยเพิ่งมาถึง Sanctuary มันมาเลย ก็วิ่งขึ้นไปครับในระหว่างที่วิ่งขึ้นไปเนี่ย ก็เจอ Specter ครับ2คนออกมาจากในปราสาทของพวกเหล่าโกเซนคือตอนนี้ในพวก Specter มันจะเข้าออกง่ายเพราะว่า Sanctuary ไม่มีคนอยู่เลยแต่มันมีแค่พวกทหารที่เฝ้ายามอะไรเฉยๆนะครับ ก็จะมีตัวขอเรียกตัวนี้ว่าควีนละกันมันชื่อคำหน้าจำไม่ได้ว่าอะไรแต่ขอเรียกว่าควีนละกันแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ มิโนทอร์นะครับทั้งสองตัวนี้เป็น Specter ที่ถูกส่งมาก่อนแล้วเพื่อจัดการกับตัวของโดโกนะครับซึ่ง ตัวของโดโกเองอ่ะ ก็ มาครับแล้วก็ไอ้สองตัวเนี้ยเรียกว่ามาอยู่ในห้องเคียวโกเลยแหละแล้วก็แบบโดโกบอกเฮ้ยแบบมึงจะมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็จะเริ่มการต่อสู้ครับโดยที่คนที่มาต่อสู้กับโดโกเป็นคนแรกเนี่ยก็คือตัวของมิโนทอร์นะครับในระหว่างการต่อสู้เนี่ยอย่างเหมือนเดิมครับเราขอข้ามไปเราขอเล่าคร่าวๆมิโนทอร์เนี่ยค่อนข้างเก่งเลยนะมีท่าวิ่งชนอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆตัวของเกรสทอนของ ตัวของ ราศีอะไรนะทอรัสอังเดบารันเลยแต่ว่าตัวของทอรัสมันจะยืนนิ่งๆใช่ป่ะแต่เนี้ยจะวิ่งชนอัดเข้าไปเลยไอตัวของมิโนทอร์เนี่ยแล้วก็ จะมีอาวุธอีกอย่างหนึ่งที่จะคล้ายๆของ ตัวราศีมังกรนะครับราศีมังกรเนี่ยจะเอามือเป็นมีดใช่ไหมเอ็กคาลิเบอร์นะครับเอลซิสจะใช้เป็นเอ็กคาลิเบอร์แต่เนี่ยมันจะเอาแขนตัวเองอ่ะใช้เป็นขวานนะครับซึ่ง มันก็ค่อนข้างต่อสู้กับโดโกให้โดโกเนี่ยจนมุมเหมือนกันจนสุดท้ายครับโดโกต้องหยิบอาวุธของไลบ้าออกมา ขอขยายความอาวุธของไลบ้านิดนึงอาวุธของไลบ้าเนี่ย คือเซนนะครับ ในยุคในตำนานของเซนเนี่ยบอกว่าจริงๆอ่ะเซนอ่ะมันถืออาวุธนะแต่ว่าทีเนี้ยด้วยความที่ว่า อาวุธมันจะดูโกงไปก็เลยให้เซนเนี่ยใช้หมัดในการต่อสู้และทีเนี้ยตัวของไลบ้าซึ่งเป็นราศีตาช่างอ่ะ มันเหมือนว่าเป็นตาช่างอ่ะเป็นเครื่องวัดนะครับระหว่างแบบความถูกต้องหรืออะไรเงี้ยถ้าเราใครเห็นแบบในศาลหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะใช้แบบเครื่องหมายเป็นตาช่างอะไรเงี้ย โดโกอ่ะเลยเป็นคนเก็บอาวุธอ่ะเพราะเป็นราศีตุลไงเลยเก็บอาวุธทุกอย่างเอาไว้ในตัวอาวุธทั้งหมดอ่ะมันจะมี12ชิ้นนะครับมันจะซ้ำกันอย่างละ2 2 2 2 2 ไอตัวของมิโนทอร์เนี่ยถึงขั้นให้โดโกอ่ะถืออาวุธออกมาสู้กับมันเลยนะแล้วก็สุดท้ายครับโดโกก็ใช้อาวุธที่เป็นดาบที่อยู่ในชุดเกราะของไลบ้าจิ้มไปที่แขนของตัว มิโนทอร์นะครับซึ่งรวมพลังและจิ้มไปที่แขนทีเดียวทำให้เอมิโนทอร์ แขนใช้ไม่ได้เลยแขนที่ตัวเองใช้เป็นแบบภาคภูมิใจในการฟันคนอื่นมาตลอดอ่ะเหมือนขวานของมิโนทอร์เนี่ยได้พังไปพอพังไปเลยปุ๊บเนี่ยนะครับแล้ว ต้องบอกว่ามิโนทอร์ไม่ค่อยมีกระจิตกระใจสู้ต่อแล้วอีตัวควีนเนี่ยก็เลยโผล่มาแทนนะครับโผล่มาปุ๊บแล้วก็ฆ่ามิโนทอร์ทิ้งเลยนะคือแบบมันไม่เป็นเพื่อนกันก็ตามนะครับมันเป็นพวกเดียวกันแต่มันก็คือฆ่าทิ้งไปเลย พอตัวอีตัวควีนเนี่ยมาปุ๊บก็สู้กับตัวของโดโกต่อครับโดโกก็เรียกว่าต่อสู้ต่อสู้อยู่ปุ๊บ จนทำให้ไอตัวขวดนะครับที่ใส่เลือดของอาเทนาองค์ที่แล้วที่อยู่ในตัวโดโกเนี่ยกระเด็นออกมาครับพอสุดท้ายเนี่ยกระเด็นออกไปปุ๊บ ก็ทำให้รู้ว่าอีขวดนั้นน่ะไม่มีอะไรครับ เลือดของอาเทนาจริงๆตอนนี้อยู่ในตัวโดโกไปหมดแล้วเพราะว่าตัวเดฟเทลอสเองอ่ะเป็นคนจัดการเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับทำให้ ไม่ได้มีปัญหากับการที่เลือดมันอยู่ตรงนั้นและสุดท้ายตัวของโดโกเองอะครับก็เอาชนะตัวของควีนไปได้นะครับตัดกลับมาครับพอชนะควีนเสร็จปุ๊บบาซิลิสก็โผล่มาครับ คือแบบมึงเอาไม่พักเลยนะครับ บาซิลิสก็มาถึงแล้วหลังจากที่ ลาดาแมนติสนะครับให้ตัวบาซิลิสกับฮาร์ปี้มาที่ตัวของแซงทูรี่นะครับตัวของบาซิลิสมาเสร็จปุ๊บ บาซิลิสก็เข้าต่อสู้กับโดโกครับซึ่ง แน่นอนครับในการต่อสู้ครั้งนี้ มันค่อนข้างจะอุตลุดพอสมควรจะตัดกลับมาที่ตัวของ ฝั่งแพนโดล่านิดนึงแพนโดล่าเนี่ยในระหว่างอาบน้ำอยู่จริงๆมันเป็นฉากอาบน้ำเลยนะแพนโดล่าเนี่ยก็เหมือนแบบค่อนข้างหัวเสียกับเรื่องของบาซิลิสกับเรื่องของฮาร์ปี้นิดนึงครับเพราะว่า สองคนเนี่ย จงรักภักดีกับตัวของลาดาแมนสติส มากกว่าตัวของฮาเดสนะครับแต่ก็นั่นแหละฮาเดสก็ปรากฏตัวขึ้นมาครับฮาเดสก็บอกไม่เป็นไร จะแบบจะไม่ภักดีกับใครก็แบบมันจะไปภักดีกับลาดาแมนติสก็ไม่เป็นไรเพราะตัวลาดาแมนติสเองอ่ะก็ภักดีกับฮาเดสอยู่แล้วนะครับยังไงก็ถือว่าเป็นการภักดีกับฮาเดสอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นขนาดนั้นตัดกลับมาครับที่ตัวของแซงทูรี่เนี่ย ไอตัวของอาบาซิลิสเนี่ย จริงๆอ่ะบาซิลิสอ่ะมันใช้พิษคล้ายๆกับตัวของฟิซิสอัลบอฟิก้านะครับซึ่งเอาจริงๆในการต่อสู้เนี่ยโดโกอ่ะเป็นฝ่ายชนะนะครับแล้วก็จริงๆโดโกจะพูดขึ้นมาว่าจริงๆอัลบอฟิก้าพิษจะแรงกว่าของบาซิลิสมั้งนะครับเหมือนแล้วก็ตัวของจริงๆอ่ะบาซิลิสเหมือนว่าโดนแบบ ให้อยู่คนเดียวเพราะว่าตัวเองมีพิษไงแต่ตัวแล้วแบบเหมือนแบบโทษทุกคนน่ะที่อยู่รอบตัวว่าประมาณว่าแบบแบบเนี่ยทำไมไม่มาอยู่ข้างมาอะไรเงี้ยแต่มันคนละขั้วกับอัลบาฟิก้าตัวเองถึงจะมีพิษอะแต่เลือกที่จะถอยห่างจากคนอื่นเพื่อให้คนอื่นปลอดภัยจากตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนคนละขั้วกับตัวของอัลบาฟิก้านะครับอ่ะก็ตัดกลับมาที่โดโกครับโดโกก็เอาชนะบาซิสไปจนได้ครับในพอเอาชนะบาซิสเสร็จปุ๊บนะครับผมก็เรียกได้ว่าสู้3ตัวติดนะ สุดท้ายครับในระหว่างที่กำลังจะไปนะครับก็มีสเปกเตอร์อีกตัวปรากฏตัวขึ้นมาครับนั่นคือคางาโฮะนั่นเองนะครับคางาโฮะปรากฏตัวขึ้นมาครับแล้วก็แบบ โดโกก็ถามเฮ้ย มาได้ไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง คางาโฮะก็บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเรื่องราวทั้งหมดในการที่โดโกฟื้นมาในการที่โดโกมาที่เนี่ยอะไรพวกนี้ก็ตามเนี่ยมันเป็นการที่ถูกแบบเหมือนคำนวณไว้หมดแล้วนะครับคนที่คำนวณเรื่องนี้ไว้หมดแล้วนั่นก็คือตัวของฮาเดสนั่นเองนะครับแล้วก็จบ part นี้แต่เพียงเท่านี้นั่นเองนะครับ ก็เป็น part หนึ่งครับที่เราได้เห็นการกลับมาของเซนโกเซนอีกหนึ่งคนนะครับที่กลับมาปุ๊บมึงเหนื่อยเลยนะหลังจากหายไปหลาย part เหลือเกินครับแล้วก็ กลับมาเนี่ยต้องอัดศัตรูไปกับ4ตัวแล้วก็ชะตากรรมของอาเทนาที่โดน ยึดคอสโมหรือยึดพลังไปจากการปิดผนึกของฮาเดสเนี่ยจะเป็นยังไงก็ติดตามต่อเล่มหน้าครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามวันนี้ไปละสวัสดีครับ